ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงยังไงมากกว่าจะมามองว่าสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวมาทั้งหมดคือความขัดแย้งมันไม่สามารถที่จะลบเลือนได้คนติดแล้วติดเลยครับ พี่โดนคดีวันที่สองสิงหาแล้วก็โดนจับวันที่เก้าหลายคนบอกว่าไม่คุ้มติดคุกไปก็ไม่มีใครจำหมดเหตุการณ์ไปก็ไม่มีใครสนใจแต่ประเด็นสำคัญมันไม่ใช่ตรงนั้นคือประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราลงมือทำแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราได้จุดไฟแล้วต่อให้เราเนี่ยจะหมดลมหายใจไปแต่ไฟมันไม่ดับ วันนี้ความคิดทางการเมืองของคนมันไปไกลมากไม่ใช่แค่ข้อเรียกร้องสามข้ออีกต่อไปแล้วครับสิ่งที่ไปไกลกว่านั้นคือการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและความคิดมันยั่งยืนกว่าแล้วมันไม่สามารถที่จะลบเลือนได้คนติดแล้วติดเลยครับสิ่งที่เราคาดหวังมันไม่ใช่แค่ปัญหาเชิงโครงสร้างเราไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแต่เราต้องการให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างด้วย ตอนที่เกิดการ saveบางกลอย save ของจะนะเนี่ยก็มีแต่คนหนุ่มสาวนี่แหละที่รีทวิตกันจนเทรนทวิตติดอันดับหนึ่งก็เกิดจากคนหนุ่มสาวที่เคยถูกตราหน้าว่าไม่สนใจปัญหาสังคมและการเมืองเราทุกคนควรดีใจเราทุกคนควรภูมิใจกับการที่คนหนุ่มสาวของสังคมไทยออกมาสนใจปัญหาเชิงโครงสร้างและไม่ใช่แค่ปัญหาเชิงโครงสร้างแต่เป็นปัญหาของฐานรากด้วยก็คือปัญหาชาวบ้าน
ท็อปที่บอกว่าจะทำงานให้เหมือนคุณพ่อ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นการต่อสู้เป็นความขัดแย้งของคนสองฝ่ายในสังคมไทยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความขัดแย้งแต่นี่คือการเปลี่ยนแปลงมันเป็นการระเบิดของปัญหาต่างๆที่ถูกซุกเอาไว้ใต้พรม เราจะเห็นความหลากหลายในเรื่องของตรงนี้ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนเช่นการเรียกร้องกลุ่มของเฟมินิสต์ปลดแอกหรือมีปัญหาต่างๆของพี่น้องแรงงานมีการเรียกร้องของปัญหาในการศึกษาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันสะท้อนไปถึงโครงสร้างเชิงอำนาจสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดถ้าจะสื่อสารไปถึงคนที่มีอำนาจหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดในสังคมคือเราควรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงยังไงมากกว่าจะมามองว่าสิ่งที่คนหนุ่มสาวสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวมาทั้งหมดตั้งแต่ปีหกสามถึงปีหกสี่เนี่ยคือความขัดแย้งถ้าคุณมองว่ามันเป็นความขัดแย้งมันก็จะถูกแก้ไขปัญหาด้วยความขัดแย้งนั่นแหละสุดท้ายมันหนีไม่พ้นความรุนแรงแต่ถ้าคุณมองว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงก็จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงแล้วสังคมมันจะเดินหน้าต่อไปได้ครับ ให้ลบภาพจำการเคลื่อนไหวในปีที่ผ่านมาได้เลยครับเพราะการเคลื่อนไหวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นการเคลื่อนไหวที่ภูมิภาคต่างๆจะเข้ามามีบทบาทในการเคลื่อนไหวมากขึ้นเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ที่มากกว่า สาม ข้อเรียกร้องการต่อสู้ที่วิธีการมันเปลี่ยนไป